ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอต้อนรับสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับซึ่งเป็นรายการที่นำชนชาวมือบนพบกับชนชาวมือล่างนะครับ วันนี้ผมพาผู้ชมมาอยู่ที่แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงนะเป็นอพาร์ตเมนต์นะที่มีห้องเล็กๆสำหรับครอบครัว3ชีวิตนะเด็กกำพร้า2คนแล้วก็ หญิงม่าย1ท่านนะที่มีโรครุมเร้านะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นไงนะผมจะพาผู้ชมไปพูดคุยกับครอบครัวนี้เลยนะครับตามผมมานะครับ
I found a love for me. Habib Rasulullah, Sidna Nabi. He came to this world. Peace be to thee.
ครับผู้ชมครับตอนนี้ผมพาผู้ชมเข้ามาอยู่ใน ห้องเช่านะที่ คุณอามินะนะเป็น หญิงม่ายดูแลเด็กกำพร้า2คนนะซึ่งอยู่ที่อ่อนนุช17นะแขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงนะกทมนี่เองนะซึ่งเป็น ห้องเช่าเล็กๆนะที่ผู้ชมได้เห็นนะแล้วก็วันนี้นะเราจะได้ให้ผู้ชมได้รู้จักกับ ครอบครัวของคุณอามินะนิโอะนะได้พูดคุยกับพวกเขานะก่อนอื่นอยากจะให้คุณอามินะได้ ให้ผู้ชมให้สลามกับผู้ชมกันครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับก็อยากจะให้อามินะได้ พูดถึงตอนที่สามีมีชีวิตอยู่ เราทำอะไรกันแล้วก็ สามีทำอะไรตัวเราทำอะไรตอนนั้น ตอนเขายังมีชีวิตอยู่
ก่อนที่เขาจะเสียก็สามีขับวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อเป็นรถไฟ
ตัวดิฉันทำงานบริษัท
ตอนนั้นทำงานบริษัทเหรอ
ค่ะ
ทำงานที่ไหนตอนนั้น
ตอนนั้นทำอยู่แถวเอกมัยค่ะ
อ๋อ ก็รายได้เป็นไงฮะตอนนั้น
ก็ค่าแรงขั้นต่ำอะค่ะ
อ๋อค่าแรงต่ำ แล้วก็ สามีเป็นอะไรเสียชีวิต
ประสบอุบัติเหตุค่ะ
อืม
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
มอไซค์ มอไซค์ชนกับมอไซค์หรือว่ามอไซค์ชนกับรถใหญ่
เขาน่าจะ
หรือว่าล้ม
หลับในอะค่ะเขาไม่ได้พักผ่อนค่ะ
อ๋อหลับใน ไปชนกับอะไร
เข้ากับต้นไม้กับข้างทางใช่
อ๋อชนต้นไม้นะ แล้วก็เสียชีวิตเลยหรือว่าเสียโรงพยาบาล
ไปเสียที่โรงพยาบาลค่ะ
หลายวันไหมกว่าจะเสียชีวิตหรือว่า
ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
อ๋อไม่กี่ชั่วโมงนะ
ค่ะ
ตอนที่ สามีรถชนปุ๊บเนี่ย เรารู้ข่าวอีกกี่ชั่วโมงเราถึงรู้ข่าวว่าสามี
หนูคุยโทรศัพท์กับเขาอยู่ค่ะ
รถชน อ๋อกำลังคุยอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตูมเลยเงียบไปเลยหรือว่าไง
มีความรู้สึกว่าเหมือนข้างหน้าประสบอุบัติเหตุค่ะไม่คิดว่าเป็นเขาค่ะ
อืมแล้วก็เราไปถึงที่เกิดเหตุไหม
ก็ มีความรู้สึกก็เลย นั่งรถไปดูค่ะ
อ๋อนั่งรถไปเลย
ค่ะ
ไกลจากที่พักไหม
จากตรงนี้ไปถึงปากซอย20อะค่ะ
อ๋อไปถึงปากซอย20นะ
พัฒนาการค่ะ
อืมเห็นเห็นภาพแรกเลย สามีเป็นไงฮะตอนนั้น
เขา รถโรงพยาบาลเอาไปแล้วค่ะ
อ๋อรถโรงพยาบาลเอาไปแล้วอืม
ใช่ค่ะหนูเห็นแต่รถกับ หมวกกันน็อกค่ะ
อ๋อแล้วเราตามไปเลยไหม
หนูไม่คิดว่าเขาเป็นอะไรมากหนูถามคนแถวนั้นว่าเขาเป็นอะไรเขาบอกไม่เป็นไรมากใช่ค่ะหนูก็เลยกลับมาดูลูก
อ๋อคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากอ๋อ เราก็กลับมาก่อน อืม
แล้วก็บอกลูกว่าจะไปดูป๋าที่โรงพยาบาล
อืม
แล้วก็หนูก็เลยให้ญาติเขาไปก่อนแล้วญาติก็โทรมาบอกว่า แฟนไม่ดีแล้วให้รีบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรีบแล้วทีนี้วันนั้นรถมันติดค่ะ
อืมอืม อืม
แล้วก็ยังไม่ถึงโรงพยาบาลดีเขาก็โทรมาบอกว่า
เสียแล้ว
แฟนเสียแล้ว
อืมรู้สึกยังไงรู้สึก คำแรกที่เขาบอกว่าสามีเสียชีวิตแล้ว เรารู้สึกไงตอนนั้น
เหมือนเขาโกหกค่ะ
อ๋อ
คนที่บอกเหมือนเขาโกหก
อืมคือเราก็ยังไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อค่ะ
อืม
คิดว่าเขาโกหกเขาเล่นอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลเราเห็น ครั้งแรกเลยที่เห็น เสียชีวิตแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
หนูรับไม่ได้
อืม
เห็นอุปกรณ์การแพทย์เขาเต็มตัวไปหมดเลยแล้วหนูก็เข้าไป ว่า ไปปลุกเหมือนไปปลุกเขาอะค่ะ ว่าทำไมทิ้งหนูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วหนูก็เรียกเขาแล้วทีนี้หมอบอกว่า
อืม
เขาไม่อยู่แล้วไม่ต้องไปเรียกเขาแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เอาลูกไปด้วยไหมตอนที่
เขาไปแล้ว ไม่ได้เอาไปค่ะ
ไม่ได้ไป อืม แล้วก็ หลังจาก จัดการเรื่องทางโรงพยาบาลเสร็จแล้วเอากลับมาฝังมาอะไรเสร็จเนี่ย นะ เราคิดว่าเราจะ ทำยังไงกับชีวิตเรา ในเมื่อเสาหลักนะก็คือสามีเนี่ยต้องจากไป
ก็คือวันที่ก่อนจะฝังอะค่ะ ป๋าเขาเรียกไปคุยค่ะ เขาบอกว่า อามีนะอย่ากลับไปนะ เขาใช้คำนี้คำแรก
อ๋อก็คือ ครับผู้ชมครับคุณอามีนะเนี่ยก็คือ เมื่อกี้ไม่ได้บอกผู้ชมไว้ก่อนนะก็คือเธอเนี่ยนะเป็นไม่ใช่มุสลิมเดิมนะมารับอิสลามนะ แล้วก็พอสามีเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ สิ่งแรกที่ นะแม่ของสามีพูดใช่ไหม ใครพูด
พ่อสามี
พ่อของสามีพูดนะก็คือว่า อามีนะอยากกลับไปนะก็คือนี่แหละ เป็นคำแรกที่อามีนะรู้สึก นะได้ ซึ้งมากเลยก็คือ ยังมีคนห่วงนะฮะ และเธอก็ ไม่กลับสู่ศาสนาเดิมนะทุกวันนี้เธอก็ยังเข้มแข็งกับ วิถีแบบอิสลามนะครับ แล้วก็ พอหลังจากนั้นเนี่ยนะเราเริ่ม วางแผนไหมว่า ลูกจะต้องเรียนยังไงเรารายได้เราก็ เป็นอย่างนี้ สามีก็ไม่มีแล้วเราหาคนเดียว คิดยังไงตอนนั้น คิดไหมว่าจะเลี้ยงไหวไหมสองคน
หนูคิดว่าหนูเลี้ยงไหวค่ะ คืออย่างน้อยก็มีมูลนิธิคอยช่วยเหลือด้วย
ก็มีคน
คือหนูก็วางใจตรงนี้อยู่
อ๋อคือมีคนที่ เห็นสภาพเรามาตั้งแต่ ก่อนหน้านั้นแล้วนะเขาคอยช่วยเหลืออยู่บ้างนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอหลังจากจัดการศพเสร็จแล้วเนี่ยเรายังทำงานเดิมหรือว่าเรามันต้องเปลี่ยน วิถีชีวิตเป็นทำงานอื่นขายของหรืออะไรยังไงู
หน ทำงานได้สักพักหนึ่งหนูก็เลยออก แล้วก็มาขายของอะค่ะ ตอนนั้นลูกเรียนอยู่โรงเรียนวัดอะค่ะ
อ๋อเรียน
แล้วทีนี้หนูก็เลยย้ายมันไกลด้วย
ตอนนั้นน้องฮะดิษเนี่ยอายุเท่าไหร่อ่ะตอนสามีเสียชีวิต ที่ป๋าเสียชีวิต
10 ขวบครับ
10 ขวบ
10 ขวบนะ ฮะดิษเห็นป๋าไหมตอนป๋าเสียชีวิตได้ตามไปโรงพยาบาลไหมตอนหลังอ่ะ
ไม่ได้ตาม
ไม่ได้ตามก็คือตอนกลับมาเอาไม่กลับมาแล้ว
อืม
แล้วก็ น้อง อัสมี ไม่ได้เห็นป๋าไม่เห็นตอนจะฝังใช่ไหม
เห็น เห็นตอนฝังแต่ไม่เห็นตอนที่โรงพยาบาล
คิดอะไรพอเห็นป๋าไม่มีชีวิตแล้วเนี่ยเป็นมายิดไปแล้วเป็นศพไปแล้ว
ไม่รู้จัก ตอนนั้นไม่รู้จัก
อ๋อตอนนั้นอัสมีอายุเท่าไหร่
ขึ้นป.1 ป.2
อ๋อวันหนึ่งสองก็คือยัง ไม่รับรู้อะไรมากมายนะยังเด็กๆนะ หะดีษเนี่ยรับรู้แล้วนะตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
10 ขวบครับ
10 ขวบนะ รู้สึกไงตอนนั้นอ่ะเราเริ่มโตแล้วได้เห็นป่าเราเสียชีวิต
ก็เสียใจครับ
แล้ว คิดไหมว่าเอ๊ะมาต้องหาคนเดียวต้องเลี้ยงเราสองคนพี่น้อง
ก็คิดครับ
แล้วเราทำยังไงฮะต้อง ตั้งใจเรียน
ใช่ครับ
นะ อามินาถามจริงๆอ่ะตัวเองเนี่ยมีโรคมีอะไรไหม
มีค่ะ
เป็นโรคอะไรครับเป็นโรค
เป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ค่ะ
มะเร็งต่อมไทรอยด์นะ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่
ยังรักษาอยู่ค่ะ
อ๋อยังรักษาอยู่ เอ๊ะมะเร็งต่อมไทรอยด์นี่เขาเรียกมะเร็งเป็นพิษใช่ไหม
ไม่เป็นพิษ
เอ้ยไม่ใช่มะเร็งต่อมไทรอยด์
ใช่ค่ะเป็นมะเร็งแล้ว
อาการมันเป็นไงมั่งเวลามัน กำเริบขึ้นมา
คือถ้าหนูยกของหนักหรือว่าทำงานหนักอะคือเหมือนมันจะ เหมือนเวลาเราจับแก้วหรือจับอะไรมันจะหล่นไปเอง
หมดแรง จะร่วงเลยใช่ไหมอ๋อคือหมดแรง
คือเหมือนใช่ค่ะ
อืม
หรือกำลังทำอยู่ก็คือแบบ
อืม
แขนมันจะแบบเหมือนจะแข็งตัวแบบ
อืมอืม
บอกไม่ถูก
พอเรา ถือแก้วแล้วร่วงเลยเนี่ยเราคิดไหมว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดเราต้องถึงกับยันไปอีกคนเนี่ยลูกสองคนจะอยู่อย่างไร
ก็คิดค่ะ
เคยคิดไหม
คิด ว่า ถ้าหนูไม่อยู่แล้ว หนูคิดว่าใครมัน
เราจะดูแลลูก
จะมาดูแลได้ดีเท่าเรา
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วเขาจะอยู่ยังไงกินยังไงเรียนหนังสือยังไง
อืม ทุกวันนี้อามินาทำอะไรบ้าง การค้าขายทำหากินอะไรบ้างตอนนี้
ก็ทำงานรับจ้างเขาค่ะ
รับจ้างนะทำอะไรฮะรับจ้าง
ใช่ ขายน้ำค่ะ
ขายน้ำนะ ได้วันเท่าไหร่
350
250นะ
350
350นะอัลฮัมดุลิลละห์ ก็ถือว่า เรายังให้โอกาสเรานะ ได้มี รายได้ประจำก็คือวันไหนหยุดก็ไม่ได้
ไม่ได้
คิดว่าพอไหมค่าใช้จ่ายในครอบครัวเรา
คือบางวันมันก็ไม่พอค่ะ
ไม่พอนะ
เราต้องจ่ายค่าเช่าบ้านด้วย
ค่าเช่า ค่าเช่าเท่าไหร่
รวมน้ำไฟแล้วก็ประมาณ3,000กว่า
3,000 กว่านะ
ใช่
เคยมีวันไหนที่ ลูกแต่งตัวเสร็จต้องไปโรงเรียนเราต้องควักตังค์ให้ค่าขนมอะไรแล้วไม่มีเคยมีไหม เคยมีไหมช่วงนั้น
ก็มีบ้างแต่ว่าน้อยก็ยังให้เขาไป
แต่น้อยนะเราก็พยายามดิ้นรนนะ
ใช่
คิดว่าเราตอนนี้เราลำบาก แค่ไหนยังไง
หนูห่วงเรื่องค่าเช่าบ้านอย่างเดียวค่ะ
อืม
ที่ต้องดิ้นรนก็คือค่าเช่าบ้านหนูกลัวไม่มีให้เขา
อืม
แต่ละเดือนอย่างเงี้ยบางครั้ง
เคยมีไม่ทันไหมค่าเช่าบ้าน
ก็หนูต้องทำให้ทันนะคะเพราะเหมือนเราต้องไปยืมเขาด้วยอะไรเงี้ย
ต้องยืมเข้ามาเพื่อจ่ายค่าเช่าก่อน
เพื่อเขาจะไม่ ใช่ค่ะ
น้องหะดิษ เห็นมะเหนื่อยมะต้องทำงาน รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกไม่ดีครับ
สงสารมะไหม
ก็สงสารครับ ก็แต่ละวันก็ใช้จ่ายน้อยครับ ช่วยเก็บตังค์ครับ
แล้วเราช่วยอะไรมะได้บ้าง
ก็ช่วยเก็บบ้านครับ แล้วก็มาให้ตังค์ไปโรงเรียนก็ไม่ค่อยใช้ครับ เก็บไว้
ช่วยทำงานบ้านอะไรบ้าง
ก็สลับกับน้องไปครับ
อ๋อ ก็คือแบ่งเบาภาระเฉพาะในห้องเช่าเนี่ยเราก็ทำเอง
ใช่ครับ
มากลับมาก็ไม่ต้องมาทำมากใช่ไหม
ใช่ครับ
อัสมีทำอะไร
สลับ
อยู่บ้านเนี่ย ทำอะไร
ล้างจานสลับกับบัง
ช่วย ช่วยล้างจานช่วย นี่แหละ อามีนะมีหนี้สินไหมถามจริง
มีค่ะ
มีหนี้สินอะไรอยู่
ส่วนมากยืมมาจ่ายค่าเช่าบ้านค่ะ
ก็คือค่าเช่าบ้าน
ใช่
เป็นหนี้เยอะไหม
6,000 กว่าบาท
6,000 กว่าบาทนะอ๋อยังค้างค่าเช่าอยู่นะ
คือไปยืมของคนอื่นมาจ่ายค่าเช่าบ้านค่ะ
อ๋อ ตอนเนี้ย นะผู้ชมกำลังชมอยู่ นะถ้าผู้ชมเขามองดูแล้วเขาอยากจะช่วยเหลือเราเนี่ยเราอยากให้เขาช่วยเรื่องไหนมากที่สุดเลยที่เราคิดว่าเรา เดือดร้อนจำเป็นตอนนี้ มีเรื่องอะไรบ้าง
คือที่หลักๆที่หนูกังวลเลยก็คือ ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่นะ
ค่าเช่าบ้านเนี่ยค่ะ
ค่าเช่าบ้าน คือรายได้แค่นี้นะเราจะไปหาที่อยู่อื่น นะ บุกบ้านอะไรนี้ก็คงไม่ได้ละนะก็ยังอยู่อย่างนี้นะ เพราะนั้น ที่สุดเลยก็คือเราต้องหาค่าเช่าบ้านให้ได้ทุกเดือน
ใช่
ครับผู้ชมครับก็ ครอบครัวของคุณอามินะนิโอะนะ ต้องดูแลลูกถึง2คนตัวเองก็ เป็น มะเร็งต่อมไทรอยด์ นะจริงๆแล้วอันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ยินนะที่ว่าเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ ก็อาการก็อย่างที่ คุณอามินะบอกนะว่าเวลาเต็มที่ขึ้นมาเนี่ย ถือแก้วอยู่ถือของอยู่หล่นเลยก็คือหมดแรง นะ แล้วเคยถึงขนาดต้องล้ม นอน ล้มหมอนนอนเสื่ออะไรไหม
ก็มีแบบว่าไปช่วยงานมัสยิด เรานึกว่าเราร่างกายเราโอเค
อ๋อ อ๋อ
พอกลับมามันแบบ ร่างกายมันไปหมดเลย
อ๋อก็คือหมดแรงต้องนอนเลย
แม้กระทั่งหยิบน้ำกินก็ไม่ได้
ไม่ได้ ท้อไหมถามจริง
หนูเคยท้อนะคะแต่หนู ถอยไม่ได้ หนูเคยท้อ
ท้อก็
แต่ถอยไม่ได้เรามีลูกอะถ้าหนูตัวคนเดียวก็ยังโอเค
อืม อืม คือเท่ากับเราเนี่ยนะ อยู่บ้านเช่านะ รายได้ให้ลูกในครอบครัวจ่ายค่าเช่าก็ไม่อยากจะพออยู่แล้วแถมมีโรคในตัวเองอีกนะ เวลาเราท้อมากๆเราคิดถึงอะไรก่อน
คิดถึงเรา
ขอดุอา
ว่า อย่าเพิ่งเอาหนูไปตอนนี้ให้ลูกหนู
ครับ
โอเคก่อนนี้
ขอดุอาเยอะนะ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะของชีวิต ของคุณอามินะนะ ทั้ง หนี้สินในเรื่องบ้านเช่านะบ้านเช่าเนี่ยไม่ พอที่จะจ่ายทุกเดือนนะอาจจะต้องมาหยิบยืม ผู้ที่เขาเห็นสภาพนะของเธอนะและอีกส่วนหนึ่งก็คือเธอเนี่ยเป็น หมอรับมารับอิสลามเนี่ยนะคน ที่เขาเห็นนะเขาสงสารเขาก็จะช่วยเหลือกัน นะเท่าที่หยิบยื่นกันพอสมควรนะแต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำอย่างเงี้ยตลอดเวลาก็คือ พอไม่ทันก็ต้องหยิบยืมเพื่อมาจ่ายค่าเช่าแล้วก็ส่วนโรคอีก นะที่จะต้อง ไปโรงพยาบาล เดือนกี่ครั้งหรือว่า กี่เดือนครั้งอย่าง
โรงพยาบาลมี2โรงพยาบาลค่ะ
ฮะ
ไปโรงพยาบาลมี2โรงพยาบาลค่ะ
ที่ไหนบ้าง
วิภารามกับ พระมงกุฎค่ะ
อ๋อไปมงกุฎกับวิภาราม ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าเดินทางอะไรอีก ท้อก็คิดถึงอัลลอฮ์นะ ขอดุอานะอินชาอัลลอฮ์ ถ้าเรายึดมั่นในอัลลอฮ์อย่างจริงจังนะขอดุอานะเดี๋ยวเราให้ทางออกนะ เราจะช่วยเหลือเรานะครับ ครับก็ทั้งหมดนะเป็นเรื่องราวของครอบครัวของคุณอามินะนะนิโอะที่ มีบุตร2คนนะ ก็ไม่เยอะนะ2คนแต่อย่าลืมนะว่า รายได้แค่250 350นะ กับลูก2คนที่กำลังโตนะฮะน้องฮาดิษเนี่ยก็ต้อง กำลังเรียนนะชั้นม.2 ขึ้นม.3 นะน้องอัสมีนะก็ ขึ้นม.1 แล้ว นะเพราะนั้นก็เริ่มมีรายจ่ายมากขึ้น
I found a love for me.
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการบ้านนี้มีคนห่วงใย รายการที่พาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้า ดังที่คณะกรรมการของมูลที่ศรัทธาชน เพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนในทุกๆสัปดาห์ เพียงแต่ครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาให้กำลังใจและช่วยเหลือครอบครัวกำพร้าที่เราได้ให้การดูแลอยู่ในขณะนี้ คุณผู้ชมครับ ครอบครัวกำพร้าไม่มีคุณพ่อที่เป็นกำลังหลักในการดูแล และประกอบสัมมาอาชีพที่จะนำปัจจัยมาจุนเจือครอบครัวกำลังหลักของครอบครัวกำพร้าก็คือคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ของเด็กกำพร้าหลายๆคน ไม่สามารถที่จะทำงานหนักมากพอ และเงินที่เขาได้รับการตอบแทนมาก็ไม่มากพอเช่นเดียวกัน ในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต สภาพแวดล้อม อาหาร และการศึกษาให้กับบุตรของพวกเธอได้ ดังนั้นเราจึงใช้โอกาสนี้นำสิ่งที่พี่น้องช่วยเหลือกันสู่ครอบครัวกำพร้าครับ ครั้งหนึ่ง ท่านประธานมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าได้ให้กำลังใจ และบอกกับเด็กๆชาวกำพร้าว่า คุณภาพชีวิตจะถูกพัฒนาได้ด้วยกับการศึกษา ดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับการเรียนการศึกษาของเด็กกำพร้า เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และกลับมาเป็นมือบนสู่สังคมต่อไป คุณผู้ชมคือคนสำคัญที่จะทำให้เด็กกำพร้ามีอนาคตที่สดใสมากขึ้น และครอบครัวกำพร้าสามารถที่จะมีรอยยิ้มและมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนการทำงานของมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าที่ชื่อบัญชีมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 1813090147 และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเลขที่บัญชี 0016001621 หรือติดต่อมานะครับผมได้ที่มูลนิธิของศรัทธาชนครับผม 029343495 เพราะเด็กกำพร้าเป็นสัญญาณแห่งสวงสวรรค์ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตรัสไว้โดยมีใจความว่าฉันและผู้อุปการะเด็กกำพร้าจะอยู่ด้วยกันในสวงสวรรค์เช่นนี้และท่านก็ชูนิ้วชี้และนิ้วกลางแยกออกมาเพียงเล็กน้อยเช่นนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนและทำให้อนาคตของเด็กกำพร้าสว่างไสวมากขึ้นด้วยกับน้ำใจของท่านนะครับสำหรับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยต้องจากคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะพบกันใหม่ในครอบครัวถัดไปมาดูและให้กำลังใจกันนะครับว่าครอบครัวกำพร้าถัดไปเขาจะได้รับความลำบากเช่นไร วันนี้ลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า